สวัสดีจ้าพี่น้อง มาจ้าสิพาไปเก็บไข่ หลังจากเฮาเก็บเอ่อเก็บโตเพิ่นส่งลูกค้าเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้ก็เข้าไปส่งเพิ่นเนาะจ้ะ เฮาก็สิมาทำการเก็บไข่เพิ่น รอบสุดท้ายเนาะจ้ะเพราะว่า ตอนนั้นเฮายังบ่ทันได้ บ่ได้เก็บไข่เฮาฟ้าวเก็บโตไปส่งเพิ่นก่อนเพราะว่าลูกค้าเพิ่นก็ฟ้าวเนาะเพิ่นเพิ่นก็รอเฮาเนาะจ้ะ มาจ้าจะพาเข้าไปในโรงเรือนของเฮาแล้ว อาจจะอบอ้าวได้เนาะจ้ะเพราะว่ามันเที่ยงช่วงนี้ เอ่อช่วงท้ายนี่ก็คือช่วงเที่ยงเนาะจ้ะ ช่วงที่เฮาถ่ายคลิปนี่ก็คือเที่ยง เดี๋ยวพาเข้าไปเนาะจ้า ตอนนี้เฮากับเขามาอยู่ในโรงเรือนแล้วเนาะจ้ะเดี๋ยวทำการเตรียมโตกันจ้ะ ใส่ถุงเท้าก่อน เตรียมตัวเข้าไปใน ในกลุ่มเพิ่นในคอกเพิ่นจ้ะ เมื่อกี้กะเข้าไปส่งลูกค้า เฮ็ดให้เพิ่นรอเนาะจ้ะตอนแรกกะนัดกันนะ เที่ยงเนาะจ้ะเพิ่นได้ผ่านมาแถวนี้ก็เลย ต้องรีบเอาเข้าไปให้เพิ่นก่อนจ้ะ เฮ็ดให้เพิ่นรอพอดีเนาะจ้ะ ลูกค้าเพิ่นมาแต่ไกล เพิ่นมาแต่อุดรนะจ๊ะ เตรียมตัวเสร็จแล้วก็จะเข้าไป แดดแดดจ้ะพี่น้องแดด อบอ้าว ไปจ้า พาเข้าไปในคอกจ้า จ้าเขาก็เข้ามาแล้วนะจ้ะเขาเลยทำการเก็บนะจ้ะเขาก็เอา ยกเป็นไม้ไอ้ที่เป็นไม้ออกนะคะ ออกแล้วจ้าเขาก็อาจจะพิงไว้ ตรงนี้ก่อน โอ้ มันคือหมุนออกไปไข่ใส่อย่างสั้นเนาะ นี่จ้า อันนี้เป็นแนวใส่ไข่ ของเขา พอบ้านยังบ่เข้ามาจ้า เพิ่นปิดเตาแล้วรอเพิ่นพักเหนื่อยแล้วเพิ่นก็สิย่างเข้ามาจ้ะ แล้วเขาก็เจ็บขาแล้วจ้ะ รอรุ้นรอรุ้น เป็นอย่างที่เป็นแบบ เทื่อก้อนได้ ได้ไข่โลสี่ขีดเนาะจ้ะนี่จ้ะ ไข่สวยๆสมบูรณ์เนาะจ้า เก็บรอพ่อบ้านเพิ่น เดี๋ยวเพิ่นก็มาเก็บซอยเพิ่นพักเมื่อยก่อนจ้ะ ตื่นแต่เช้าออกมาก่อน บ่ได้ บ่ได้ออกมาพร้อมเพิ่นเพราะว่า รอเอาหลานออกมาพร้อมจ้ะ ก็เหลือจาก เก็บให้อันลูกค้าก็ก็ยังมีอยู่เนาะจ้ะ เก็บบ่เบิด ฝ่าว ฝ่าวน้ำเพิ่น ไม่อยากให้อันเพิ่นรอ ไม่อยากให้เพิ่นรอโดน เกรงใจเพิ่นนะจ๊ะ ไส้กับไส้ ซุ่มเนาะจ้ะ ซุ่มนะ พอบ้านเพิ่นฉีดน้ำให้ อันนี้เป็น ไข่ที่เป็น ออกจากอันนั้นเนาะไม่ได้เอา ไม่ได้เอาอัน ใส่ไว้ต่างหาก เดี๋ยวรอเป็นมากเลย ไข่ที่ มันหลุดออกจากหมูเนาะจ้ะ อากาศก็จะร้อนแด่ อันนี้เป็น หิน หออีหิหอหิน พ่อบ้านเขามาแล้วจ้ะ เสียงบลูทูธเพิ่น ดัง อากาศก็จะอบอ้าว สำหรับลูกค้าที่ที่ยังสนสนใจไข่ ก็ยังมีอยู่ด้วยจ้าพ่อแบ่งปันได้อยู่จ้าใครสนใจยังสนใจอยากจะเลี้ยงเนาะจ้า อ่าส่วน ส่วนโตเนาะจ้าก็มีคือกันจ้าคงจะเป็น อ่า จะเป็นประมาณสิ้นเดือนเนาะจ้าสิ้นเดือนอีกชุดหนึ่งเนาะจ้า ผู้ใดสนใจก็ จองสั่งจองไว้ได้จ้า พรีออเดอร์จ้า สำหรับไข่ที่ลูกค้า สั่งไว้เนาะจ้ากะ รอให้เพิ่นแตกโตกะสิเอาไปส่งเลยเนาะจ้า เพราะว่าเฮาดูแลให้แตกโตแล้วเฮาจังสิเอาไปส่งให้เนาะจ้า รอให้ เพิ่นแตกโตฟักโตออกมาก่อนค่อยจะเอาไปส่ง